ว่ามันไม่เหมือนเสียงเสือปกติ เสียงนั่นโหยหวนจนน่าขนลุก ชาวบ้านบางคนกำปืนแน่นขณะมองไปรอบทิศ ในที่สุดเงาขนาดใหญ่ปรากฏใต้เงาจันทร์ สิ่งที่พวกผมเห็นนั้น มันคล้ายเสือก็จริง แต่ตัวใหญ่กว่า ปากฉีกเกือบถึงใบหู ขนตรงแผงคอหยาบหนา กรงเล็บสีแดงยาวเป็นพิเศษ และฟันเป็นสีดำสนิท แต่ดูซ้อนเกกันอย่างแปลกประหลาด ขุนคล้อยจำได้ว่า ชาวบ้านพยายามยิงมัน แต่กระสุนเหมือนทะลุร่างผ่านไป หรือเสือตัวนั้นเร็วเกินกว่าที่ตาจะจับได้ทัน จนมันกางกรงเล็บอันแหลมคมกระโจน หมายจะปีนขึ้นมาบนห้างที่พวกเราสร้างไว้ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ขุนคล้อยนึกถึงคาถาวินาศสันติ ที่พระอาจารย์บุญรัตน์ซึ่งอยู่ที่วัดป่าเคยมอบให้เขาไว้ เผื่อเหตุการณ์คับขัน เขากำปืนท่องบทสวดมนต์ที่จำได้ เสือตัวนั้นคำรามลั่นอย่างบ้าคลั่ง ขณะเดียวกันขุนคล้อยเหนี่ยวไกยิง เปลวเพลิงประหลาดวาบขึ้น มันกรีดร้องดังอย่างเจ็บปวด และไม่นานร่างของมันก็ไหม้เกรียม กลายเป็นเถ้าถ่านหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นเสือสมิง และได้รับรู้ว่า บางสิ่งในป่านี้มันอธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลธรรมดา ขุนคล้อยกล่าวด้วยเสียงหนักแน่น หลังเหตุการณ์ครั้งนั้น ทุกคนในทีมก็รอดกลับออกมาได้ แม้จะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ก็ไม่มีผู้เสียชีวิต คำเล่าขานถึงเสือสมิงยังคงฝังใจขุนคล้อยนับตั้งแต่นั้นมา จนกระทั่งช่วงไม่นานมานี้ ผมมีโอกาสกลับไปที่ป่าเดิมอีกครั้ง ผมพาอาจารย์เอกกับน้องๆนักศึกษากลุ่มหนึ่งไปเก็บข้อมูลพันธุ์พืชในเขตป่า ซึ่งตอนนี้เขาเริ่มพัฒนาเป็นอุทยานแห่งชาติแล้ว ผมคิดว่าเวลาผ่านมานานแล้ว สถานการณ์น่าจะปลอดภัยขึ้น แต่ความรู้สึกผิดปกติเริ่มก่อตัวขึ้นตั้งแต่ก้าวสู่ป่า สัตว์ป่าดูเงียบกว่าที่ควรจะเป็น เส้นทางหลายสายดูสับสนเหมือนเปลี่ยนไป จนวันหนึ่ง ขณะเดินผ่านอุโมงค์รถไฟเก่า ที่เล่าลือว่าถูกใช้ในสมัยสงครามโลก พวกขุนคล้อยก็เห็นเงาไฟสว่างวูบวาบจากปลายอุโมงค์ มีเสียงกัมปนาทคล้ายรถไฟกำลังแล่นเข้ามาด้วยความเร็วสูง ทั้งหมดตกใจ จึงรีบชิดผนังอุโมงค์ ทว่าเมื่อรถไฟผ่านไป พวกเขาเห็นภาพน่าสยดสยอง เงาคนจำนวนหนึ่งที่เกาะอยู่ข้างรถไฟ